อืมพี่น้อง ปลาบูแล้ว สาวๆเลยเฮา มื้อเช้าบรรยากาศดีขนาด ไปตกปลากระสูบพี่น้อง ปลากระสูบแล้วก็ปลาสบเหงา ว่ามันกินตอนเช้า มีทาง ลงมุงใหญ่ทางที่ลุงเคยลงประจำ เรือลำนี้เกิด ทางโคกพี่น้อง ตรงที่เขาย่างอยู่นี่เป็นน้ำ น้ำท่วมเมื่อเดือนที่แล้ว ตอนนี้มันลดลงไปแล้ว มาแป๊บเดียวก็กลับละมันเศร้า มันนั่งป้อมมาท่าแล้ว นี่เรือเรา เรือประจำตำแหน่ง
น้ำคักมาเบิ่งดูนี่
เหยื่อของเฮากุ้ง กุ้งฝอย
กุ้งบ่นี่ก็ได้ กุ้งคือกันนั่นกุ้งสดๆเต้นกองดงอยู่
กุ้งสดๆหรอวะ เนาะ โอ้ อืม จับ เสียงพี่น้องไง ปลาหมอ เล็กๆ ผิดคิวแล้ว โอ้ โอ้กระสูบพี่น้อง บ่จะขึ้น กระสูบกระสูบ ว่าสิมาเอากระสูบนี่ล่ะ ตามลักก็ได้ อืมพี่น้อง ปลาบูแล้ว มา โอ้ คือปลาบูพี่น้องไง ผิดคิวอีกแล้ว เอาใหญ่อยู่ ของแม่ นี่ก็ยังคู่ ตีละครั้งละ หลวงปู่ตีละครั้งเลย ปลาหยัง อืม เขียงเก็บ เก็บพี่น้อง ใสสวยอยู่ อีกดู โอ้ โอ้ ป่าอยู่ผิวน้ำ ป่าทุทุ่ง เอา เอา แบบใด ยับ อืมกิ่งแก็บ เหมือนเดิม โอ้ได้หลายตัวเลยพี่น้อง เอาเอา ไป ไป กืนกืนกืน อืม อืมเก็บอีกแล้ว พี่น้อง เข่งเก็บที่ ปลาหมอ เอา ผิดคิว โอกาบาด อืมโอ้กระทิงก็มี ปลาหลาดน้อย
ตลาดเหรอ
อืม
อ๋อ มาเลยไปเลยแถบเลย
อืม จะแทงมือคนในเพิ่นนี่ คันบ่มีถุงมือนี่ พุดบ่ได้เลยล่ะ
หน่อยสิเมื่อ
หึ
เพิ่งจังหน่อยอยู่ เฮ็ดมือไทย มือชอบ
อืม หูเศร้า
มันโทรศัพท์มัน
พอมาอย่ามันต้องเอา ขยง
ปลาขยงมันนี่ขยง เริ่มมาแล้วปลาขยง
ขยงก็มาพี่น้อง
นี่ครับพี่ปลาขยง มันมา
เอา ของเก่า นั่น โอ้ของแล้วบัดนี้ โอ้ขยง
ไปเลย
ไป ขยงน้อย กินตัวอาลาด มันคล้องสิดอกคันบ่คล้องนี่ก็ขึ้นมาอยู่
ตลาดงาน
ขยงน้อย
อืม อ่า
โอ้ อืม อืม ป่าเข่งใหญ่
ใหญ่
รุ่นใหญ่พี่น้องไอ้บ้าน
รุด มีสามน่องเลยที่
ใหญ่รุ่น เข่งหน้า เดี๋ยวลืมบอกแล้ว อุดอกโอ้บักใหญ่ขนาดบัง
ใหญ่
ยังปากแข็งๆ เนาวิทย์นี่มันต้องออกมา เนาะ
อืม
มืออื่นก็วิทย์แล้ว
อืม มาเจอ ลองตัวห้าขีดอืม
โอ้ขึ้นไปเทิงหัวป่าค่อย
อืม เขาป้าวะนะ ของได้เลย อืม ตอดนี้ นะ
กลับห้อง ผลงานกันนี่ดิ ปลาเข่งแก๊บปลาสูตร ปลาบูตัวหนึ่ง ฮอดที่เศร้า ผิดคิวว่าจะมาเอาปลาสูตรสิเด้ ว่าจะมาซิดปลาสูตร ได้ปลานี้ ไปเฮา ตะเวนออกแล้ว ท่าเหือพี่น้องเอ้ย ท่าจอดเหือเฮานี่ล่ะ บ่ได้พายเหือออกมานี่ ที่มานั่งเหือคือเก่า ไป โอ้นี่ตัวหนึ่ง <coughs> ไปแดดออกแล้วเฮาเมื่อ ว่าสิมาเอาปลา กระสูบ ปลาสูตร ผิดคิว